ครับผมวันนี้วันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมหกหก วันนี้ตื่นสายแล้วครับเลยก็เลยออกมาสายประมาณ เจ็ดโมงแล้วนะวันนี้ แดดออกเปรี้ยงตั้งแต่เช้าเลยน้ำก็ ขุ่นคลากเลยน้ำกำลังลง ไม่ได้ดูกราฟน้ำมาแต่ว่าน่าจะเหมือนกับเมื่อวานก็ลงไปช่วง ต่ำสุดประมาณสัก ช่วงบ่าย แล้วก็จะขึ้นอีกทีช่วงเย็น อ่ะเดี๋ยวเราปั่นจักรยานไป ดูวันอังคารวันอังคารจริงๆมันเป็นวันหยุดประกอบกิจการการค้าริมชายหาดนะ แต่เก้าอี้บางส่วนมันยังเก็บไม่ได้เพราะว่า งาน หรือพวกอุปกรณ์ที่ใช้ใน งานบางแสนกลางปีมันยังรื้อไม่หมด ไปเดี๋ยวพาปั่นจักรยานไป หาดวอนนภานะครับวันนี้ ไม่ได้ไปมาร่วมอาทิตย์ละ เออถือยากเหมือนกันฮะ เดี๋ยวจะปั่นไปตรงปลาย หาดบางแสนแล้วก็แล่นไปสู่ หาดวอนนภาไปเรื่อยๆ เมื่อยก็หยุด ไม่ได้ปั่นมาหาดวอนนภาสักประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วมั้งเนี่ย ดีจังได้หยุดติดทะเลวันนี้คนเยอะไหมวันนี้คนน้อยมากนะครับผมเดี๋ยวจะพาไปแวะดู เป็นระยะระยะนะ The Cove แต่น้ำขุ่น วันนี้จริงๆเป็นวันหยุดประกอบกิจการการค้าริมชายหาดนะจะไม่มีร่มไม่มีเตียงริมหาด แต่ว่าโซนนั้นเขาเก็บไม่ได้ เพราะว่าไม่มีที่ให้เก็บเพราะว่าไอ้ตรงที่เขาทำบางแสนกลางปีเขายังรื้อไม่หมด บรรยากาศดีมากเช้านี้ที่บางแสนครับผมคุณศักดิ์โคราช แต่ก่อนผมอยู่จอหอนะ สมัยเรียนอยู่จอหอ นั่งรถเมล์สายหก อือหือ โอ้โห I love you more than I can say เป็นเวอร์ชั่นเก่าด้วยนะ หาดนี้เรียกหาดบางแสนใช่ไหมครับใช่แล้วนะครับผมหาดบางแสนเราอยู่ตรงกลางหาดบางแสนวันนี้จะไม่มีเตียงผ้าใบใช่แล้ววันนี้จะโล่งไปหมดนะครับผม แต่ว่าโซน โซนนู้นเขาเก็บยังไม่หมดเพราะว่ามันที่เก็บมันยังเก็บไม่ได้ ตรง ตรงที่เขาจัดจัดบางแสนกลางปีเขายังรื้อไม่หมด
ช่วงนี้ยืนพูดตั้งนานนะครับแต่เสียงไมค์ไม่เข้าอ้อกลายเป็นละครใบ้เลยเรา
ไปดู อ่ะได้ได้ยินเสียงไหมครับได้ยินเสียงไหมพอมาอยู่ไกลๆกล้องได้ยินเสียงไหม
อันนี้เสียงไมค์ก็ยังไม่เข้านะครับเห็นไหมจะได้ยินเสียงซ่าๆมันเป็นไมค์จากกล้องโดยตรงใครช่วงไลฟ์นะใครได้ยินเสียงแบบนี้บอกเลยว่าไมค์ไม่เข้าครับ
จอดนี่จักรยานเราจอดไหนก็ได้ แดดแรงมาก ดูสวยมาก พร้อมกับแดดแรงๆอะไรมันทำไมวูบวับแสง อือหือ สู้แสงเราไม่ได้ เห็นไหมแว่นเราพอเจอแดดเปรี้ยงๆนี่มันมันร้อน มันเป็นนี่แหละ เป็นห้องสูบบุหรี่นะครับผม ซึ่งปิดไม่ได้แล้วเพราะว่าระบบกรองอากาศมัน พังไปแล้ว มันต้องเปิดประตูไว้ รถตู้แบบนี้เท่มากเลย ถ้าทำสีดีๆหน่อยเนี่ย พวก production ชอบใช้ อันนี้บางแสนรีสอร์ทเห็นไหม บางแสนรีสอร์ทอันนี้ก็ที่พักนะเนี่ย อันนี้คืออะไรเนี่ย เนี่ยชื่ออะไรนี่บีชบางแสนเนี่ย Hotel Beach บางแสน นี่ตรงนี้เลย แล้วก็นี่บีลิส Hotel บีลิส Hotel แล้วก็นี่ต้นเฮา ห้องพัก ต้นทะเล โรงแรมชายหาด The Sea เนี่ย T H E The S E A C The Sea บางแสน อันนี้เป็นช่วง พามาทัวร์ที่พัก The Sea บางแสน The Sand T H E The S A N D Sand The Sand บางแสนเนี่ย ห้องขายด้วยก็มีห้องเช่าด้วยก็มี The Sand บางแสน แล้วก็นี่จะเป็น เอ่อ โคสตาอันนี้โคสตาบางแสน ตึกสีส้มๆเนี่ย โคสตาบางแสน ทำถนนคล้ายอิตาลีไม่แอดอะไร โคสตาบางแสนนะฮะโคสตาบางแสน แล้วก็โคโค่บีชใช่ไหม C O C O Beach Resort เคยพักโรงแรม ครามอ๋อโรงแรมครามก็สวยนะ ขับร้องเพลงซะด้วยวันนี้แน่นอน มารีน่าด้วยค่ะใช่ใช่ มารีน่านี่พานิต้าเฮา พานิต้าเฮา ตรงนี้ตรงร้านบ้านเพื่อนเห็นไหมตรงนี้ยังทำถนนกันอยู่ โอ้จะทำเป็นจุดดูดิ การดินขึ้นไปข้างบนอย่างนั้นด้วยเห็นไหม ปรับเป็นเนินดินขึ้นมา คาเฟ่จิตติมารีสอร์ท จิตจออีตอจิตติมารีสอร์ท ที่พักเพียบเลยเห็นไหมแล้วก็บ้านทะเล แสนสุข บ้านทะเลแสนสุขอันนี้จิตติมารีสอร์ท อันนี้บ้านทะเลแสนสุขติดติดกับ ก๋วยเตี๋ยวเรือพรบ นี่บ้านทะเลแสนสุข แล้วนี่ก็จะเป็นลาพายา L A P L A Y A ลาพายาบูติกรีสอร์ท ยังเป็นช่วงอ่านชื่อที่พักให้นะ อันนี้ก็จะเป็นริมทะเลรีสอร์ทนี่เห็นไหม ที่พักรีสอร์ทเพียบ ฟังเสียงแล้วถนนไม่เรียบเลยไม่เงียบเลย คนรวยก็รวยรวย คนจนข้าวจะกินก็ยังไม่มี <coughs> ลำบากลำบนไม่สนใจ ทำ overtime ผ่อนบ้านจัดสรร ทำไมอ่ะก็เพราะว่ารักจริงไงรักและเข้าใจ อดยังไงก็จะดาว อากาศดีเปล่าครับอากาศกำลังร้อนแล้วนะครับผม
ช่วงนี้ไมค์ก็ไม่เข้าเช่นเคยนะครับแต่คนในไลฟ์ก็ไม่บอกเราเลยโอ้โห นึกว่าเรามานั่งเท่เฉยๆใช่ไหมเนี่ย ที่จริงนั่งโม้พูดอะไรอยู่ตั้งนานนะแต่ไม่มีใครได้ยินเสียงซ่า
อึฟนี่จะมีบังกะโลชายหาดเห็นไหมบังกะโลชายหาดแล้วก็เกสต์เฮาส์ใจจริง แล้วก็คลามนะครับผม K A L M แล้วก็บ้านไออุ่น โอ้โหมีที่พักอะไรเพียบเลย พี่วุฒิปั่นต่อค่ะ ปั่นแล้วปั่นแล้ว วันที่สิบพยยังไม่ถึงใช่ไหม กรุงเทพมารีโฮน่าที่ บ๊อบเฮาส์ อันนี้ก็จะเป็นโซนปลายหาดวอนแล้วนะเดี๋ยวเราก็จะเจอ มารีนาบางแสน ซี โฮเทลซีสบูติคโฮเทลอันนี้ เห็นไหม ซีซีบูติคโฮเทลที่พักเหมือนกัน แล้วก็อันนี้ Sea Star Inn S E A Star ดวงดาวแล้วก็ I N N Sea Star Inn อันนี้ก็จะเป็นร้านจารูซี่กาแฟ แล้วก็จะเป็น G-Day เอ๊ะวันนี้ทำไมปิด G-Day อันนี้ก็จะเป็นมารีนาบางแสนนะครับผมแล้วก็จะเป็น บลูมแอดวอนนภา ซีแซน ซีแซนอะไร แล้วก็โรงแรมนานาชาติบางแสน แล้วก็ซีบรีช เล่นน้ำได้ไหมครับแหลมแท่นแหลมแท่น แหลมแท่นเล่นน้ำไม่ได้นะครับผม
เบอร์เบอร์
แต่ว่าแหลมแท่นมันคือมันอยู่ติดกับปลายหาดบางแสนก็เดินมาปลายหาดบางแสน ก็ ตามคำเรียกร้อง ไมค์มันไม่ได้ยิน อันนี้ใช้จากไอ้กล้องโดยตรง ไม่รู้มันจะ ชัดเจนหรือเปล่า ก็ เราปิดท้ายกันแบบเท่ๆไปแล้วนะเท่หรือเปล่า มีจักรยานเราด้วยในนั้น อันนี้ก็มองหน้าจอไม่ไม่ค่อยเห็นแล้วเห็นไหมหน้าจอมืดเพราะฉะนั้นบ๊ายบายกันไปก่อนเดี๋ยว ตอนบ่ายๆพามาใหม่นะครับผม ไมค์มันไม่ดี ไปก่อนนะครับ